รู้หรือยังคะว่า Line OA หรือว่า Line Official Account สามารถโทรได้แล้วนะ โทรได้ทั้งเสียงและวิดีโอเลยค่ะ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ Line OA เขาให้เราใช้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกแพ็กเกจเลย แต่ว่าเราจะต้องไปตั้งค่ากันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Line OA เลยนะคะ แล้วเราก็มาที่ช่องแชทค่ะ มาที่ตั้งค่าตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีคำว่า call ที่มีตัวสีแดงๆคำว่า new อยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่ Line OA ให้เราใช้นะคะ ไปแตะหนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้ Line OA นี้ก็ได้เปิดแล้วนะคะ นี่วิดีโอเราได้เปิดหมดเลยนะคะ กรณีที่เราไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ ก็จะมีให้เราเลือกเปิดหรือว่าปิดส่งข้อความอัตโนมัตินะคะ ซึ่งในกล่องข้อความนี้จะเป็นข้อความอัตโนมัติที่เขามีให้ แต่ถ้าเราไม่ชอบตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะคะ ที่ edit ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ใหม่ได้ แต่นี้ก็คิดว่าเป็นทางการที่โอเคแล้วนะคะ เป็นข้อความว่าเราไม่สามารถรับโทรศัพท์ได้ในขณะนี้ กรุณารอสักครู่แล้วโทรใหม่อีกครั้ง หรือติดต่อเราผ่านข้อความแชทแทน โปรดทราบว่าบัญชีทางการไม่สามารถเป็นฝ่ายโทรหาลูกค้าได้ อันนี้ดีมากเลยล่ะค่ะที่เป็นดอกจันเนี่ยนะคะ เพราะว่าลูกค้าจะได้รู้ว่าเราไม่สามารถโทรหาหรือว่าโทรกลับไปหาลูกค้าได้ เพราะว่าฟีเจอร์อันเนี้ยเอาไว้สำหรับให้ลูกค้าโทรหาเราได้เท่านั้นนะคะ อาจจะเพิ่มดอกจันไปอีกหน่อยเนาะ โอเค เพื่อเป็นการเน้นย้ำนะคะ เลือกเซฟไว้เลยค่ะ ตรงนี้อย่าลืมเปิดไว้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เอง Line OA ของเราก็สามารถรับโทรศัพท์จากลูกค้าได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโทรด้วยเสียงหรือว่าโทรเป็นวิดีโอค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ช่วยกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นเพื่อนกับช่อง D-SHARE ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ